อาจารย์มสมศักดิ์เอามาเปิดเผยแล้วว่าแค่เสด็จไปเชียงใหม่รอบเดียวนะค่าใช้จ่ายสิบเอ็ดล้านกว่าที่ไปพระราชทานปริญญาให้แก่ราชพัฒที่เชียงใหม่ปรากฏว่าหลังจากนั้นยังยังเสด็จไปเชียงใหม่อีกแล้วก็เสด็จไปลำพูนอีกวันต่อวันวันต่อวันนี่แหละครับตรงนี้เป็นรายละเอียดที่จะต้องมาจับ ประเด็นเพราะมีปัญหาของบุคคลสองคนที่ตามเสด็จและมีการการเสด็จหรือการเดินทางไปมีลักษณะที่บอกได้ว่ามีนัยสำคัญคือในการแข่งขันบารมีกันระหว่างนั่นก็คือระหว่างคุณราชินีนุ้ยกับคุณพระก,ก้อยผมให้่ันดู ข้อมูลตร,ตรงนี้เพื่อให้เราเก็บเป็นข้อมูลไว้ว่าความขัดแย้งในวังนั้นมีอยู่จริงลึกแค่ไหนจะรุนแรงแค่ไหนยังอาจจะยังบอกไม่ได้นี่คือการเก็บปรากฏการณ์เพื่อให้เราสามารถนำไปประเมินผลนักเคลื่อนไหวในประเทศไทยก็จะนำไปประกอบเป็นข้อมูลในการกำหนดยุทธวิธีธ การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพราะวันนี้การต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยหนีไม่พ้นวังแล้วเพราะวังมาอุ้มประยุทธ์เต็มที่แล้วผมถึงพูดว่าไทาม์ไลน์วันนี้เนี่ยเราจะต้องดูในหลายมิติในมิติเศรษฐกิจในมิติการเมืองในมิติการทหารและในมิติภายในเงื่อนไขของหวัง ภาพนี้ท่านเห็นข่าวแล้วอาจจะผ่านไปเฉยๆแต่สำหรับคนที่ติดตามข่าวและวิเคราะห์ข่าวจำเป็นที่จะต้องเก็บรายละเอียดซึ่งในประเทศไทยสื่อต่างๆเขาไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้เขาทำหน้าที่แต่รายงานปรากฏการณ์เท่าน,นั้นเองนะครับข่าวมติชนวันที่18ในหลวงกับราชินีนุย้ย เสด็จไปปัตตนีครับประกอบพิธีดูอาขอพอรร่วมกับชาวไทยมุสลิมข่าวนี้ตีพิมพ์วันที่สิบปทางออนไลน์นะครับท่านจะเห็นนะครับภาพนี้ผมให้ท่านเห็นแล้วท่านโปรดสังเกตการแต่งเนื้อแต่งตัวของราชนีนุย้ยการเสด็จไปอย่างนี้เนี่ยในวันที่สิบปดไปภาคใต้ รัชนีนุ้ยได้แต่งชุดพื้นเมืองที่เรียกว่าชุดยาหยาปรากฏว่าพอวันที่สิบเก้าภาคใต้เหมือนกันแต่คนละจังหวัดเจ้าคุณพักก้อยก็ไปครับไปภูเก็ตเออเห็นไหมครับไปภูเก็ตสิบสิบ อ่าสิบเจ็ดอ่อสิบแปดขอโทษสิบแปด 18. ราชินีนุ้ยไปกับรอสิบสิบเก้าว่าที่ราชินี <c ười> ก้อยไปภูกเก็ตนี่ครับเป็นขาวมวิติชนแค่นี้ยังไม่มพอนะครับนุ้ยไปภาคเหนือ ก้อยก็ไปภาคเหนือ,อวันต่อวันเลยครับถ้าใครจะบอกคิดมากไปก็ไม่เป็นไรครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ก็แล้วกันแล้วเราดูปรากฏการณ์อื่นๆตามมาอีกถ้าปรากฏการณ์เหล่านี้ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆมันก็จะบอกความขัดแย้งชัดเจนขึ้นปรากฏว่าราชนีนี้ไปกับรอซิบในไปไปพระราชวิตในไปพิธีดูอา ของชาวไทยมุสลิมอันนั้นเขาไปงานแต่ก็กันนี่นะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับไปเที่ยวอันนี้ผมบอกไปเที่ยวเลยออาทำไมผมบอกไปเที่ยวละเอากดมาดูสิปรากฏว่าผมอ่านข่าวจากมติชนอ่านข่าวจากข่าวสดไม่มีกิจจไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ได้ไปทําอะไรเป็นที่จีนจะว่าไปไปดูงานเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆริงเขาก็จัดได้ไปดูเศรษฐกิจพอเพียงไปเยี่ยมนั่นได้รับมอบงานจากในเอ่อในหลวงมอบมางานให้ไปทําก็ได้ถ้ามีการมอบงานก็ต้องมีการกล่าวอ้างถูกไหมครับนี่ไม่มีเลยครับไปเฉยๆอย่างเงี้ย <laughs> แล้วข่าวก็สั้นมาก ทั้งมติชนและกข่าวสดไม่ได้รายงานอะไรมากไปกว่าการเดินทางเลยครับอย่างนี้ไม่เรียกว่าตั้งอกตั้งใจตั้งอกตั้งใจไปประชชนแล้วจะเรียกว่าอะไรวันที่19ทาธันวาคมเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกรลยาณีเดินทางไปปัญบัติภารกิจไม่รู้ภรกิจอะไรที่จังหวัดภูเก็ตโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกรลยาณีเยี่ยมประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างใกล้ชิด แต่งเห็นไหมแต่งชุดยาหยาสีฟ้าสวยอ่าไปไม่เป็นไรครับแล้วข่าวก็มีเท่านี้เองครับเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกรยานีสวมชุดยาหยาที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายของสตรีภูเก็ตเป็นชุดลำลองตัวเสื้อตัดด้วยผ้าลูกไม้หรือผ้าปานรูเบีย ปักลายฉลุผ้านุ่งเป็นผ้าปาเตะปักลายสวยงามสตรีภูเก็ตมักสวมใส่ในงานบุญหรืองานสำคัญต่างๆผมเอาข่าวนี่มาอ่านทั้งหมดนะครับถ่ายมาจนดูเลยและภาพสุดท้ายก็เป็นภาพนี้ครับแล้วไม่มีข่าวอะไรเลยสั้นๆแค่นี้เอาอย่างนี้จะเรียกว่าไปงานอะไรไม่เรียกว่าไปเที่ยวแล้วเรียกอะไรภาพนี้บอกนัยคือหนึ่ง หนุยไปที่ไหนก้อยประกบที่นั่นบอกความจริงประการที่สองไม่ได้รู้สึกถึงความทุกข์ยากของประชาชนเลยนะครับแต่งตัวแข่งกันอย่างนี้ไม่เรียกว่าเสื่อมหรอกครับแต่ไม่วางรู้ไหมไม่รู้หรอกครับรอสิบไม่มีทางรู้หรอกเพราะไปที่ไหนก็สมบรเจริญผู้สื่อข่าวก็หนังสือเพลงผูงเ้เ่ยนบอกโอ้ยจะวิจาร์อย่างสุนัยได้ไหมวิจณ์ก็ติดตราง พูดความจริงก็ไม่ได้แล้วในประเทศไทยแต่ถามว่าถ้าในหลวงไปเออเข้าใจได้เป็นงานพูดกันจริงตรงคือเมียน้อยนี่ทำไมต้องบริการกันขนาดนั้นอีกอะฟรีทั้งนั้นนะครับนั่งเครื่องบินนี่ส่วนตัวทั้งนั้นนะครับตรงนี้ ก็มาพูดถึงอีกรูปธปรรมหนึ่งไปเชียงใหม่ตรงไปเชียงใหม่นี่ก็สนุกเลยครับคุณนุ้ยเดินทางไปเชียงใหม่่อผมให้ท่านดูนี่ก่อนนะครับคุณนุ้ยเดินทางไปเชียงใหม่หนังสื้อพิมพ์ประชาชาติ วันที่21เดินทางไปเชียงใหม่ไปในงานเปิดงานโครงการหลวงกับรอสิบคุณก้อยไปลำพูนอีกอ่าเอาสิถ้าจะบอกเอ้ยคุณสุนยัยต้องมองว่ารอสิบเขาวางแผนดีให้ไปใกล้ๆกันอ่าล้ว ที่ไปปัตตานีวัน,นวันนี้ไปปัตตานีอีกวันหนึ่งก้อยไปภูเก็ตนะก็ต้องมาคิดดูผมถึงบอกว่าไม่เป็นไรครับท่านมีข้อโต้แย้งได้ดีครับแต่ว่านี่ผมเอาปรากฏการณ์มาให้ท่านดูว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดระหว่างนุ้ยกับก้อยตามเงื่อนไขที่จะไปพบประชาชน ปลุกระดมประชาชนให้รักท่านอะไรท่านว่าไปเลยครับแต่ว่าในเงื่อนไขตรงนั้นเนี่ยผมจะให้ท่านดูในรายละเอียดอาจารย์มสมศักดิ์ก็เลยเก็บมาให้อีกเพราะข้อมูลจากแหล่งข่าวก็เลยถามไปที่สายข่าวในภาคเหนือเขาก็เลยเก็บข้อมูลมาให้อีกก็ยิ่งทําให้เราเห็นรายละเอียดมากขึ้นแต่ประเด็นสําคัญคืออาจารย์มสมศักดิ์บอกถึงเอกสารทางราชการครับว่าเอกสารทางราชการวางยังไง แล้วทงประดับยังไงท่านดูนะครับดูรายละเอียดตรงนี้อีกทีนะเอาข้างจอไว้เลยนะแอดมินนะครับการเตรียมรับเสด็จของเทศบาลนครเชียงใหม่เมื่อวานเตรียมรับเสด็จวชิรลงกรกับพระราชนีวันนี้เตรียมรับเสด็จวชิรลงกรกับคุณก้อย เมื่อวานตลอดทางประดับธงสองอย่างพร้อมธงชาติวันนี้ประดับธงวัชรลกรกรกับธงชาติอาจารย์มสมศักดิ์ดูถึงรายละเอียดว่าวันที่21มีธงชาติมีธงรัชการที่10และธงราชินีด้วยนะดูจากรูปนะครับค้างไว้เลยนะครับคุณแอดมิน วันที่23มีธงชาติกับธงรอสิบสีเหลืองเห็นชัดนะครับว่าสีประจำของคุณนุ้ยเนี่ยคือสีม่วงพอเรารู้อย่างนี้เราจะโยงเรื่องอื่นได้อีกชุดชุดราษฎรจิตอาสาเนี่ยเดิมเป็นสีฟ้ากับสีเหลือง สีฟ้านี่เป็นสีของคุณก้อยแต่พอคุณก้อยถูกจับเข้าคุกชุดนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองกับสีม่วงเ,เห็นไหม <S <S เราเก็บรายละเลอียดอย่างนี้เราถึงได้เห็นว่ามันมีความขัดแย้งกันในเชิงสัญลักษณ์แล้วเราถึงจะได้รู้สถานการณ์จริงได้เอกสารที่อาจารย์มสมศักดิ์บอกมา โดยอ้างเป็นเอกสารของราชการที่เทศบาลนครเชียงใหม่สรุปนะครับในเทศบาลนครเชียงใหม่นะการจัดรับจริงๆนี่ยิ่งใหญ่ครับงานอะไรถึงยิ่งใหญ่นะรัชการที่สิบเสด็จนี่งานต้องใหญ่ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายมากไม่ใช่เฉพาะเทศบาลจัดงานรับผู้ว่าราชการจังหวัดต้องระดมหัวหน้าหน่วยราชการทั้งหมดนั่งประชุมเป็นแผงบัเลอเลย เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้ท่านดูเพื่อให้เรารู้และเราประเมินสถานการณ์ได้ว่ายิ่งในหลวงเดินทางมากเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายก็มากประยุทธ์ก็ต้องจัดให้เมียเลี้ยงก็ต้องเบิกค่าทงทิวหรือประดับผ้าผ่อนท่อนสบายมากมายมันไม่สิบกร้านได้ยังไงล่ะครับแล้วลองหลับตานึกนะเสด็จบ่อยๆอ,ออกไปปลูกระมคนก็หน่อยเดียวชาวบ้านก็ยากจน ทีละสิบล้านยี่สิบล้านค่าใช้ใจ่ายเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบกับคณะราษฎรชุมนุมทีค่าใช้ใจ่ายกี่ตังค์นิดเดียวต่อสู้กันยาวๆแบบวิ่งมาราธอนเนี่ยใครแพ้ใครชนะท่านดูเองก็แล้วกันถ้าสู้กันอย่างสติยาวๆนี่รู้เลยว่าใครชนะใครแพ้ประชาชนจะอยู่ฝ่ายไหนหเห็นเลยเห็นไหมฮะ ปรากฏว่ารายละเอียดที่อาจารย์สมศักดิ์อ้างจากการประชุมเอกสารการประชุมของเทศบาลชัดเจนเลยนะครับวันที่21ธันวาประดับธงชาติชื่อธงต่างๆพร้อมหมดรายละเอียดยังไงท่านไปดูพอวันที่23ธันวาก็ประดับธงชาติอีกแบบหนึ่งประดับธงอีกแบบหนึ่ง นะครับแล้วรายละเอียดคืออะไรต้องทำความสะอาดถนนล้างถนนตัดแต่งกิ่งไม้สองข้างทางเก็บขยะจัดเก็บป้ายที่ชำรุดตลอดเส้นทางเสด็จให้เรียบร้อยสองสามจัดรถเก็บขยะวันจันทร์ที่21่ธันวาสองห้าหกสามนทะ่าอากาศยาน ทหารกองบิน41สตรวจสอบและจัดเตรียมรถสุขขาเคลื่อนที่ไปประจำณนะลงเก็บเครื่องบินต้องรับตั้งแต่ลงจากเครื่องบินเลยนะครับณนะลงเก็บเครื่องบินท่าอากาศยานทหารกองบิน41จํานวน2คันวันที่21ธันวา2563โดยให้ประสานการปฏิบัติงานกับกองบิน41 นอทอปกป้องนาวากาโทปกป้องสุรกุลหมายเลขโทรศัพท์นี้นี้นี้น,นี้อันที่ห้าจัดรถไฟฟ้าส่องสว่างจำนวนสองคันไปประจำณนทะ่าอากาศยานฐานกองบิน41วันที่21ก็จัดเอ้วันที่23ก็จัดแบบเดียวกันแต่ที่ไม่ได้ลงและสายข่าวรายงานจากเชียงใหม่ลำพูนนั่นก็คือ พ่อค้าหาบเล่แผงลอยรถเข็นตามทางเสด็จต้องงดการขายครับอันนี้เป็นมานานแล้วไม่ว่าเสด็จที่ไหนแล้วอย่างนี้ในภาวะการที่ข้าวยากหมากแพงประชาชนทุกยากหาอยู่หาก,กินก็ลำบากเนี่ยนะครับท่านเสด็จไปทีคนเดือดร้อนไปหมดโดยเฉพาะคนชั้นล่างพ่อค้าแม่ขายหาบเล่แผงลอยนี่เดือดร้อนกันหมด เพราะจะต้องไม่ได้รับการผลล่อนปรนจะต้องถูกจัดให้ระเบียบให้สวยงามหมดต้องเลิกขายแล้วนี่คือเส้นทางของระบบกษัตริย์ไทยที่ทำกันอํานาจมากไอ้พวกขี้ข้าก็ต้องสอพอกันหมดเพราะว่าพระองค์ท่านเกิดไม่พอใจแม้แต่เรื่องเดียวไม่ได้ดังนั้นเวลาท่านเสด็จไปไหนก็ต้องสวยงามเรียบร้อยหมด นั่นคือของปลอมทั้งนั้นที่ท่านเห็นแล้วเดี๋ยวท่านมาดูนะครับการจัดเตรียมต้อนรับท่านดูภาพนี้จากไทยโพสต์นี่คือที่เชียงใหม่จัดประชุมต้อนรับในส่วนของเทศบาลก็ต้องมาร่วมกับผู้ว่าแล้วก็แยกงานกันประชุมกันผู้คนทุกหน่วยงานนะครับเป็นอย่างเี้ครับ ท่านดูเอาเองค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่ที่ผมบอกกับท่านว่าไทาม์ไลน์ของระบบที่มันจะต้องเดินทางต่อไปเนี่ยก็คือแม้เศรษฐกิจจะสุดโทมอย่างหนักแต่เรื่องการต้อนรับวังไม่รับรู้ครับและจัดต้อนรับไม่ดีก็ไม่ได้ จัดตอนรับให้ดีก็ต้องค่าใช้ใจเท่าไหร่แล้วแต่มึงมึงไปจัดมาก็แล้วกันเชียงใหม่ประชุมเตรียมการรับเสด็จในหลวงพระราชทานปริญญาบัตรและทรงเปิดงานโครงการหลวงเมื่อวันที่24พฤศจิกาจัดเตรียมล่วงหน้าหนึ่งเดือนครับ24่ิพฤศจิกาที่จังหวัดเชียงใหม่มีการประชุมตามภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ แล้วมาดูการเตรียมงานต้อนรับที่ลำพูนบ้างไหมครับที่ไปวันที่ยี่สามตอนที่อาจารย์สมศักดิ์ว่าจากแหล่งข่าวเชียงใหม่นิวครับอันนี้หลักฐานยืนยันจังหวัดลำพูนเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกรยาณีเสด็จณวัดพระธาตุหริพุนชัย เตรียมการล่วงหน้าเหมือนกันครับโอ้โหงานใหญ่ทั้งนั้นแหละครับเตรียมการตั้งแต่16นี่เป็นข่าวเมื่อ16บธันวาแล้วดูดูรายละเอียดข่าวหน่อยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าค่าใช้ใจ่ายของหวังเนี่ยมหาศาลแค่เดินทางอย่างเดียวนี่แหละครับแล้วลองกลับตานึกภาพที่ผ่านมาไปนู่นไปนี่ไปน,ไปน,ไปนี่ไปนั่นไปปุก ไพปพบประชาชนที่คุณลุยพาไปเนี่ยค่าใช้จ่ายหมดไปแล้วเท่าไหร่ผมว่าเฉลีย่ยครั้งละสิบล้านเนี่ยได้เลยครับสิบครั้งก็คูณเข้าไปโดยประมาณก็ร้อยล้านยี <c oughs> ่สิบครั้งก็สองร้อยล้านเอาเลยครับเขาจงบอกว่าถ้าไม่ถ้ายังดื้อล้านไม่ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ปฏิรูปเอ่อ การเมืองไทยไม่ไม่แก้ไขรัฐมนูลและวันนี้อายุธไม่ลาออกแก้ไขรัฐมนูลไม่มีทั้งหมดนี้ทานวายมันก็หัวทิ่มหัวทิ่มบ่อเท่านั้นแหละครับไม่มีทางเป็นอื่นได้เพราะนี่คือไฟบังคับที่ไม่สามารถจะแก้ไขปรับปรุงได้เลยคือค่าใช้จ่ายเหล่านี้เป็นไฟบังคับที่ต้องจัดให้ดี แล้ววังไม่รับรู้ค่าใช้จ่ายนี้ทั้งนั้นมึงไปหาเงินมาดูแลก็แล้วกันปรากฏที่ไปลำพูนนี้มีรายละเอียดที่ที่เชียงใหม่ก็มีรายละเอียดนะครับผมไม่ได้มาอ่านกท่านนะผู้ว่าจาัดก,การพอเข้าใจที่ลำพูนนี้มีรายละเอียดซึ่งผมผมอยากให้ท่านทราบวันที่15บธันวาคมสอง3หเวลา10บโมงครึ่งที่หลซง้อบินนะ พลตำรวจโทสกลเขตจันทรากรมวังใหญ่กรมวังผู้ใหญ่พร้อมด้วยพลตีปริญญารื่นภาาขวุฒิประจำสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์นายวรวุินาวรัตผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำรวจพื้นที่และเตรียมการรับสเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระศนีนาศเสด็จพระราชดำเนินสก,การะอนุสรีพระนางจามเทวีตำบลเมืองอำเภอจังหวัดลำพูนและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายปาตรและเครื่องสังฆทานณวัดพระธาตุสิริพุนชัยวรมหาวิหารตำ บนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนในวันที่23ธันวาคม2563และเยี่ยมรับราษดรท่านดูนะครับนี่ผู้คนเต็มไปเลยครับทหารตำรวจต่างๆมาเต็มหมดต้องเต็มงานจัดรับเสด็จ ที่ประชุมจังหวัดผู้ว่านั่งเป็นประธานจัดการประชุมเตรียมการรับนี่ครับพูดยังไงว่าเรื่องของชาวบ้านเอาไว้ก่อนเล้วะรับเจ้าก่อนช่วงนั้น <c oughs> ช่วงนั้นก็ถ้าโจมันโปองเห็นยจะยุย่งกันนยนะไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วนี่คือภาพที่เสด็จ ไม่มีการสวมหน้ากากแมสป้องกันโควิดไม่มีครับนี่วันที่ยี่ามนะขนาดระบาดแล้วนะเออภาพที่ปรากฏมันเป็นอย่างนี้ครับเห็นนะครับอา้าวภาพให้ชัดๆอีกครับนี่ที่สนามบินนะครับมีภาพที่ประชาชนถ่ายด้วยนะครับส่งมาให้ด้วยครับอันนี้ไม่มีลงหนังสือพิมพ์นะครับ เห็นชัดเจนนะครับคุณก้อยกับรอสิบนั่งบนรถขณะอยู่ในจังหวัดลำพูนนะครับพบปะประชาชนทหารกองกิยศเต็มที่ต้องขนขึ้นไปครับนี่พบปะกับประชาชนเป็นไงครับ ข้อมูลเหล่านี้เองที่ผมนำมาเรียนท่านและทำให้ท่านเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของบุคคลสองคนโดยเฉพาะคุณนุ้ยกับคุณก้อยนี่แหละครับที่บอกรายละเอียดเป็นปรากฏการณ์ที่เราเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเราจะเห็นการแข่งขัน ในลักษณะที่ราชินีไปภาคใต้แต่งชุดประจำท้องถิ่นสวยงามว่าที่ราชินีก้อยก็าตามไปในภาคใต้เหมือนกันพอขึ้นเหนือก็ไปเหนือลักษณะนี้เห็นชัดเจนนะครับแต่ว่าข้อสรุปเป็นอย่างไรเราอาจจะยังไม่สรุปทันทีนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าในการติดตามสถานการณ์เนี่ยครับก็จำเป็นที่จะต้องเกาะติดเหตุการณ์ต่างๆนี่คือการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสสนไยน,นะครับกาบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการสดและเราจะนำตัดตอนขึ้น y o u t u b e เป็นตอนสั้นๆให้ท่านชมเลือกชมได้ตามความสนใจของท่าน นะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดแล้วก็พบกันอีกทีหนึ่งครับวันเสาร์แล้วก็บอกแจ้งข่าวนะครับปลายเรือนนี้น่าจะเป็นวันจันทร์เราจะมีการวิเคราะห์ข,ข่าวเก็บข่าวสำคัญของปีนี้เพื่อจะก้าวข้ามปีแล้วพบกันครับสวัสดีครับ